ถ้าคุณฝันเห็นฟันหักฟันหลุดหรือฟันร่วงต้องฟังด่วน ความฝันนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องธรรมดา แต่แฝงด้วยคำเตือนและความหมายลึกซึ้งทั้งเรื่องโชคลาภ การงานและชีวิต ฝันว่าฟันหักฟันหลุดหรือฟันร่วงถือเป็นความฝันที่หลายคนกังวลใจ เพราะในตำราทำนายฝันไทยโบราณมักเกี่ยวโยงกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวโดยแปลได้หลายแง่มุมดังนี้ค่ะ ความหมายโดยรวม ฟันหัก ฟันร่วงมักเกี่ยวกับการสูญเสียการจากลาหรือปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่ ถ้าฟันบนหลุดมักหมายถึงญาติผู้ใหญ่หรือคนอายุมากกว่า ถ้าฟันล่างหลุดมักหมายถึงญาติผู้น้อยหรือคนอายุน้อยกว่า ฟันโยกแต่ไม่หลุดอาจแปลว่ามีเหตุให้ต้องกังวลใจเรื่องคนใกล้ชิด แต่ยังไม่ถึงขั้นร้ายแรง ฝันว่าฟันหักฟันหลุดหรือฟันร่วงเรื่องโชคลาภตามตำราโบราณและความเชื่อสายมู มีรายละเอียดดังนี้ ด้านโชคลาภ ฟันบนหลุดร่วง มักเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ ช่วงนี้โชคลาภอาจมาจากผู้ใหญ่หรือคนอายุมากกว่า แนะนำให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ จะช่วยเสริมโชคและลดเคราะห์ ฟันล่างหลุดร่วง มักเกี่ยวข้องกับญาติผู้น้อยหรือบริวาร อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับเด็กหรือคนอายุน้อยกว่า แต่บางตำราบอกว่าอาจได้โชคเล็กๆจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ จำนวนฟันที่หักร่วง 1 ซี่โชคลาภเล็กๆหรือมีคนช่วยเหลือเพียงคนเดียว 2 ซี่โชคลาภหรือปัญหาเกี่ยวกับ2คน หลายซี่อาจมีเหตุให้กังวลใจหลายเรื่อง แต่ถ้าทำบุญจะมีโอกาสได้โชคหลายทาง ความรู้สึกในฝันเกี่ยวกับโชคลาภ กลัวหรือตกใจควรระวังการเสี่ยงโชค เฉยเฉยหรือโล่งใจโชคลาภอาจมาทางไม่คาดคิดหรือได้ลาภเล็กๆ สำหรับฝันว่าฟันหักฟันหลุดหรือฟันร่วงด้านการงานมีความหมายและข้อควรระวังดังนี้ ด้านการงาน ฟันบนหักร่วง มักเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือเจ้านาย ช่วงนี้อาจมีความกดดันจากหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน การตัดสินใจหรือโปรเจกต์สำคัญอาจต้องรอบคอบเป็นพิเศษ ฟันล่างหักร่วง เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้อง อาจเกิดความขัดแย้งหรือเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน แนะนำให้สื่อสารให้ชัดเจนและใจเย็นเมื่อมีปัญหา จำนวนฟันที่ร่วง ยิ่งจำนวนฟันที่หักร่วงมากยิ่งหมายถึงงานหรือความรับผิดชอบหนักขึ้น หากทำบุญหรือเสริมดวงจะช่วยให้ผ่านปัญหาการงานไปได้ง่ายขึ้น ความรู้สึกในฝันเกี่ยวกับการงาน กลัวหรือตกใจระวังความเครียดสะสมจากงานหรือการตัดสินใจผิดพลาด เฉยเฉยเป็นสัญญาณเตือนให้วางแผนงานล่วงหน้า ฝันว่าฟันหักฟันหลุดหรือฟันร่วงด้านความรักตามตำราโบราณและความเชื่อสายมู มีรายละเอียดดังนี้ ฟันบนหักร่วง เกี่ยวข้องกับคู่รักหรือคนที่อายุมากกว่า อาจมีความเข้าใจผิดหรือความห่างเหินชั่วคราว ต้องใช้ความอดทนและสื่อสารชัดเจนเพื่อป้องกันความขัดแย้ง ฟันล่างหักร่วง เกี่ยวข้องกับคู่รักที่อายุน้อยหรือคนที่เพิ่งเริ่มคบ อาจเกิดความกังวลใจหรือความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ แนะนำให้ใส่ใจดูแลและพูดคุยกันอย่างเปิดใจ จำนวนฟันที่หักร่วง ยิ่งจำนวนฟันมากความสัมพันธ์อาจมีความท้าทายมากขึ้นหรือมีเรื่องให้ต้องปรับตัวหลายเรื่อง หากทำบุญอุทิศส่วนกุศลจะช่วยเสริมความรักและความสัมพันธ์ให้ราบรื่น ความรู้สึกในฝันเกี่ยวกับความรัก กลัวหรือเศร้าระวังการเข้าใจผิดหรือความอ่อนไหวทางอารมณ์ โล่งใจหรือเฉยเฉยเป็นสัญญาณว่าความรักจะผ่านพ้นปัญหาได้ง่าย การฝันเห็นจำนวนฟันที่หักหลุดร่วง ก็มีความหมายแตกต่างกันไปตามตำราโบราณ ความหมายตามจำนวนฟันที่หักร่วง ฟันหักร่วงหนึ่งซี่มักหมายถึงญาติหรือคนใกล้ตัวเพียงหนึ่งคนจะมีเหตุเจ็บป่วยหรือมีเรื่องให้ห่างไกลกัน ฟันหักร่วงสองซี่จะเกี่ยวข้องกับคนสองคนในครอบครัวหรืออาจหมายถึงการพลัดพรากจากพี่น้อง ฟันหักร่วงหลายซี่มีเหตุให้กังวลใจหลายเรื่องในครอบครัว อาจเป็นเรื่องสุขภาพหรือปัญหาภายในบ้าน ฟันหักร่วงหมดปากถือเป็นนิมิตแรงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต หรืออาจมีเหตุสูญเสียคนสำคัญ ความรู้สึกในฝัน เวลาฝันว่าฟันหักหลุดหรือร่วงจะช่วยตีความได้ละเอียดขึ้นว่าฝันนั้นเป็นลางบอกเหตุเรื่องใด ความหมายตามความรู้สึกในฝัน ตกใจกลัวมาก บอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด อาจมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัว หรือผู้ใหญ่ในบ้าน เศร้าเสียใจ สื่อถึงการพลัดพรากหรือการสูญเสียอาจต้องห่างจากคนใกล้ชิดหรือมีเหตุให้คิดถึงญาติที่จากไปแล้ว รู้สึกเฉยเฉยไม่กลัว เรื่องร้ายอาจไม่เกิดขึ้นจริงเป็นเพียงสัญญาณเตือนให้ใส่ใจสุขภาพ และดูแลคนในครอบครัวให้มากขึ้น โล่งใจหลังจากฟันหลุด ตีความได้ว่าปัญหาที่ค้างคามานานกำลังจะหมดไป หรือคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่หลังจากผ่านความยากลำบาก เจ็บปวดมากตอนฟันหักร่วง เป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับสุขภาพทั้งของตนเองและคนรอบตัว ต้องระวังอาการเจ็บป่วย สำหรับคนที่ฝันเห็นฟันหักหลุดหรือร่วงตามความเชื่อโบราณถือว่าเป็นลางไม่ค่อยดี จึงมีเคล็ดลับเสริมดวง ที่ช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา ดังนี้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงหลังฝันฟันหัก ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ใส่บาตรตอนเช้าอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและบรรพบุรุษ จุดธูปบอกกล่าววิญญาณญาติที่ล่วงลับ เพื่อความสบายใจ ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพ ถวายสังฆทานยาหรือทำบุญโรงพยาบาล บริจาคโลหิตถือเป็นการต่อชะตา แก้เคล็ดด้วยการบริจาค บริจาคของใช้ที่เกี่ยวกับฟันหรือการกิน เช่นแปรงสีฟันยาสีฟันอาหารให้ผู้ยากไร้ สวดมนต์นั่งสมาธิ โดยเฉพาะบท อิติปิโส หรือเมตตาบารมี จะช่วยเสริมดวงปัดเป่าเคราะห์กรรม ระวังคำพูดและการสื่อสาร เพราะฟันเกี่ยวกับการพูดฝันแบบนี้อาจเตือนให้ระวังการพูดผิดพลาด ที่จะทำให้เกิดปัญหากับคนรอบตัว เคล็ดลับเสริมเพิ่มพลังบวก สวมเครื่องรางป้องกันเคราะห์เช่นตะกรุดพระเครื่องหรือหินสีมงคลอย่างโอปอล มาลาไคต์ คาเนเลียน กราบไหว้พระรัตนตรัยตั้งจิตอธิษฐานขอให้ครอบครัวแคล้วคลาด เป็นอย่างไรกันบ้างครับค่ะกับความหมายของฝันเห็นฟันหักฟันหลุดหรือฟันร่วง อย่าลืมนำเคล็ดลับและคำแนะนำไป ประยุกต์ใช้เพื่อเสริมดวงป้องกันเรื่องร้ายและดึงดูดสิ่งดีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และติดตามเราไว้ด้วยนะรับรองว่าไม่พลาดเรื่องราวสายมูดีๆแน่นอน